นเตยความรักโสด ความรักโสดจะมีการเริ่มต้นความรักใหม่ๆเข้ามานะคะ อาจจะมีการเริ่มต้น เอ่อ ความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะคะ เข้ามา ส่งของขวัญให้แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เฮ้ย ใจส้มมาตอนไหนยังไม่เห็นเลย สงสัยมัวทาโรชั่นอยู่เอาเน่มาแล้ว ขอบคุณนะคะ กุหลาบนะคะ เลื่อนไปไหนละ ค่ะ แฟนผมที่สระแก้วจะเดินทางมาสุพรรณบุรีเดือนนี้หรือเปล่าครับ พีพีหนุ่มสุพรรณนะคะ สระแก้วจะเดินมาสุพรรณเดือนนี้ อาจารย์ดูแค่สามวันนะคะ